โซยาเม กินอะไรอยู่นะ ไก่อะไรนะ
ตาตา
ไก่กรอบเมื่อคืนละเมอถึงไก่กรอบอะรู้เปล่า อยู่ดีก็ตะโกนออกมา อยากกินไก่กรอบจะจำได้หรือเปล่า
อยากกินไก่กรอบ
ใช่ อยู่ดีก็ละเมอขึ้นมา ไทก้าละเมอว่าอยากกินไก่กรอบมาก เอาป้า
ชอบกินจอลลี่แบร์สีอะไร
เขาเหรอ หญิงม่วง
ตอนนี้เขาไม่ออกมาเป็นเฉพาะสี
อืม
อะไรวะแต่ดูเหรอจอลลี่แบร์จักว่า
ไก่กรอบ
อยากกิน
ไก่กรอบ
อยากกิน อ้าวอ้าวติดคอ อยากกิน ไก่กรอบ เมื่อคืนละเมอทั้งคืน ป้าป้า ป้าป้าจะกินไก่กรอบ ตีสามไม่ได้กินไก่กรอบ เคี้ยวเยอะๆลูกเคี้ยวเยอะๆเคี้ยวก่อน
มันจะหา
เหมือนเดือฮักอะไรล่ะเดี๋ยวฮักเขาก็เคี้ยวก่อน เคี้ยวเยอะ
อันนั้น
ย้ำมี
ยามิ
ย้ำมี
ไม่กิน อะไร
กินแอปเปิ้ลเหรอ ใครทำให้อ่ะ
กิน
อืมกินหมา รักกินไหม
อืม
อืม รักกินมากไหม
ย่อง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 
เดินย่องย่องไป
ย่องย่องนี่เดี๋ยวโกเห็นหรอก มายัง มายัง นี่มาเร็วย่องย่อง ไม่ย่องเหรอ จะซ่อนจะซ่อนโกโกเข้ามายัง ย่องไปดูใหม่ดิ
นี่ไงกิมสุดที่รักของของก้ามาแล้วอ่ะ เมื่อกี้เขาบอกว่าเขารักกิมนะ
พูดจริงหรือจ้อจี้
กิมเป็นรุ่นน้องก้าก้าบอก
หรอ
นี่ตัวหมา
ย่องไปดูโกนไหม ใครมา ย่องย่องนะย่องย่องนะ
อาโกมา
ย่อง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 
ย่องไปย่องไป
ย่องย่องย่อง
ย่องไปย่องไป
เหย่งไม่ใช่ย่อง มายัง มาแล้วอ่ะ มาแล้วเหรอ ไหนอะ
โกทำอะไรวะโคตรนาน